กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ว่าพากันเฮ็ดหยังอะนะ
โอ้ สบายดีพี่น้อง
สบายดี
โอ้ย ขนาดบ่สบายเด้อนี่พี่น้อง เฮ็ดจุกเป็นจุกสิไปใส่นี่แบ่งพัน
เออแบ่งให้อีคำให้ อันนะจะไม่ถังเวหาเป็นอ้อม
ขอปลูกบ่
เออคือไม่มาเอา ตัดแสเนี่ย
ยังไงสิอันนะ
ให้บ่าวใจกับพ่อใหญ่พามไปปลูก
เป็นไดอันกินยาอันทางไม้มื้อนั้นน่ะบ่ถือบ่ ที่เฮาไปเอาหาอันมื้อนั้นนะพี่น้องไปเอากับพ่อใหญ่พามนะ
เป็นมันออกข้อน
ฮะ
มันออกข้อนแลนขึ้นไปคือเฮากินเหล้านี่ว่าซะ
เออ
กินเหล้าแล้วมันเมาขึ้นโลดหั่นน่ะ
มันบ่ถือ
เออมันเมาขึ้น แบบว่าออกข้อนขึ้นแบบว่าแลนขึ้นหน้าขึ้นตาขึ้นหัวว่าซะ
อืม
เออแต่มันสิแนวใดหักเฮาก็ยังบ่ทันได้ถิ่มดอกก็ยังปากมันเมียนอยู่
อืม
เฮาก็ แล้วจักมันสิแนวใดว่าซะจะเป็นแนวนั้น กินแลนแบบคือเฮากินเหล้าแล้วมันแลนขึ้นหัวขึ้นหางแลนเมาไปชี้เมาเมาหั่นนะ ออกข้อน
มื้อน่ะไปเอาให้น่ะบ่ถือพญาภาพไปเอาให้อีกเมื่อวาน
เออเมื่อวานนี่ไปซื้อเอาอีกมากินก็คือ
ไข้แน่บ่
เออเป็นหมูหมักท้องฮะไดว่าซะนาง
มันเป็นอะไรอัน
มันเป็นแบบว่ามันสีมันหมักสีในใดเป็นสีในหน่ายคือเฮาเบื่ออีหยัง
เบื่ออาหารนะ
เออเบื่ออาหาร แต่ว่าถ้าเราไปกวดเลือดก็เขาเจ้ากับเบิ่งให้แล้วว่าเลือดกับปกติฮะ งาเราอยากไปซักวิตามินอยู่
อืมก็ไปเฮ้ย
เออพ่อให้มันกินขัดแสบมอริโซ่เพิ่นนี่เพิ่นได้
มีเพิ่นมี
อยากไปซักวิตามินนำอยู่
แม่นบำรุงเลือด
แม่ว่าอันเออแม่ว่าเฮาอัน แล้วเธอเฮาไข่เฮายังแบบเฮาบ่อยากเข้าหั่นแหละคือจะยักกันในนายหั่นนะ
เบื่ออาหาร
เออแม่เบื่ออาหารว่าซะ
อืม
เฮาแล้วในท้องเฮาก็ไปชี้สมัดที่ของเฮาบ่อยากเข้านี่
มันบ่ได้แล่นก็กะกะแล้ววะ จะบ่ได้ไปพังล่ำพังเริ่มน้ำหมู่
บ่จะบ่ได้ไปทางล่ำจะถึงไปได้แล้วขันเข้าไปแล้ว
ปกติเพิ่นไปพังล่ำ
โอ้ยบ่ได้อยู่เลยค่ะว่าหมอหลอกหมอล่ำ อันนี้จิตใจกับบ่เพิดบ่เพิ่นนะ เป็นห่วงเป็นเงาว่าแล้วเฮากับบ่ม่วนเนาะ มันบ่อยากเข้ามันเบื่ออาหาร
อืม
เขาจะเอาหยังมาให้ฮะเฮาก็เบื่อขึ้นแล้วนานา เป็นเบื่อ จ้ะ
ยายเงิงเพิ่นตัด
ก็
ตัดแล้วก็แช่น้ำ
แบบว่าแห้งเฮากะ ลงแล้วของเฮาเมื่อยเด้
เมื่อยแม่นเบิ่งสภาพเบิ่งเพิ่นคือเมื่อยหั้นนะ
ห้อง เฮาบ่ได้กินข้าวเด้ กินกระเทือละค่ำแบบว่า บังคับกินกับเกลือกับหยังไปหั่นนะยำกับปลากับปูไปหั่นนะมันแนวมันบ่อยากมากะ
อืม
ยำไปกับซอกซ้ำค่ำไปหั่นนะนั่น
อืม
แม่ว่าเป็นเบื่อ เขาว่าสิเจ็บในท้องในไส้ก็บ่มันก็เป็น มันก็แบบว่าคันเฮา
หากบ่ได้เจ็บ
เออ
หากเป็นเบื่อเบื่อฮะ
เป็น เบื่อเบื่อเป็นสีหมัดๆในท้องว่าจะลมคันเฮากินหยังลงไปก็เอื้อมแหละ มันเต็มเด้ มันเอื้อมหมอ เมื่อย เป็นนั่น เป็นบ่ม่วนสองสามมื้อเนี่ยเป็นตีนเย็นว่าซะซะ
อืม
ตีนก็เย็นสองสามมื้อ ก็สีอัน
จน
ก็สีท้องสมาดเด้อเป็นสีหนาปึกขึ้น
ท้องนะ
เออเป็นสีนานา อันหญ้าพันว่า นี่นะแม่เนี่ย แม่ใหญ่นี่แหละเมียพ่อพายนี่
อืม
เพิ่นชวน แต่มื้อชื่นมื้อหนึ่งนี่แหละตะกี้กะหญ้ากับท้องกะลงลงหนึ่ง
อืม
ปากกะเบว่าบ่ได้นาย เนี่ยอยู่ในกินนะ
เออ
เออเป็นเอามื้อซื่นมื้อหนึ่งนี่แหละสามมื้อนี่แหละ
อืม
พันเห็นเพิ่นว่าไปเพิ่นน่ะ แม่บุพาเพิ่นว่านายเงินเพิ่นว่า ไปเก็บอัน เฮ็ดอัน เฮ็ดน้ำหมอกเพิ่นว่ามันออกลายได้ดอนนี่เพิ่นว่า
เออพันเห็นเมียผู้ใหญ่พาย
เออ เออเมียเพิ่นเนี่ยพายผู้ตายน่ะ
ผู้ตายนะพี่น้อง
เออแล้ว เลยว่าไปนำกันกับไปคอนไผคอนมันดอกกะลายสมควรเพิ่นว่าอยู่ หญ้าก็เลยเก็บมาใส่ผูกสินี่
เออ
หญ้าก็เอาแต่ดอกอ่อนๆดอก ดอกแก่แล้ว ไผอยากได้ก็เอาเด้อเฮาว่ะเฮาบ่เอาได้เฮาอยากพิษกระเพาะอันควรก็ได้
อืม
ก็เลย เก็บก็เลยบ่เห็นกันดอกก็เลยไปไผไปมันดอกกับ
กับเรานะ
เออกับลาวน่ะก็บ่ได้ว่าอันนั้น
<coughs>
คืนนี้ผัด คืนนี้ก็เว้ากับมาพันอีก
พันเห็นเรานะ
พันเห็น บ่ พันไปหมู่ใหม่และควรเที่ยวนางไอ้สมินว่าพี่
เออควันไปเหรอ
ควรสิเที่ยว เดี๋ยวว่าเที่ยวกับเดี๋ยวว่าหากับเป็นบ่ม่วนสองสามมื้อนะแต่กี้ก็กินยาอัน ดูดดันน่ะกับท้องกับแวดอยู่กับบ่ไปจ้างกับบ่ได้นายหยังหานะ มานายเฮากินแห้งนี่ สองสามมื้อนี่แหละ
โอ
มานายเขาสิ
้
เอาหยังมาให้กินกันอยากฆ่าว่าจะซะ
บ่อยาก
บ่อยาก ก็แต่หย่ำเขาธรรมชาติไปเทื่อละคำสองคำว่าซั่น
มักไหม้มักตอกเลยจ้ะบ่อยากบ่
มักไม่ก็คือยากอยู่จักสิกินหมากยัง
ให้เขาซื้อหมากไม้หมากตอกให้แล้วเขาเข้าไป
เป็นนาย
ให้มันซื่นปากเด้
เออ
ให้มันกินแบบซื่นๆปาก
แม่ว่าบ่ได้กินหยังนะนางว่าจะว่ามันเมื่อย
บ่ได้กินหยังเมื่อยได้มันเอาอะนะ
มันหยังก็บ่ได้กิน แม่ก็เว้าอยู่ว่าช่วยฮะ ไปหาเยื่องที่ไหนรู้เสือได้สี่หาโตแถวถงมันก็มีอยู่แล้วเนาะนะ
อืม
เยื่องมาให้กูหยำมึงดูแนวมันบอกข้าวเขาก็ซื้อ
อืม
ก็เลยยา เขาก็บ่มีไผเยื่อง เขาก็เยื่องบ่เป็นฉันเลยบ่จักนำเขา จังไปหาแม่เจ้าโพสีเบิ่งว่าให้ หามาให้หยำมึงในเด้อว่ะเออ
หอยก็กินบ่ได้
บ่แล้วได้กินได้
หอยขมนะก็บ่ได้กินพี่น้อง
บ่หอยหยัง
<coughs> บ่แบบว่าคืออยากไปหาบ่กินหลายดอกกินน้อยหนึง
เออคือยากับแม่มันจะกินแนวบ่ข้าวหั่นน่ะนะ
อืม
กระป้อมก็เอามากินสองขาบกับเบื่อเลยว่าซะซะ
ซื้อกระป้อมให้มื้อนั้นเนี่ยถ้าระเบิดซะ
เออ ก็เป็นเบื่อเป็นหน่ายจะเป็นบ่อยากเป็นเบื่ออาหารโรคเบื่ออาหารว่าซะซะ
อืม
กระเพาะกระบ่ได้เจ็บได้ปวดแห้งเดี๋ยวเฮาก็เมื่อยลงเมื่อยลงนะเฮาเบื่ออาหาร เฮาก็เมื่อยอยู่2-3มื้อนี่แหละเมื่อย ตะกี้
จนบ่ได้เอาหลาน ถ้าซื้อว่าจนนั้น
บ่ไปซื้อนี่ก็เอาอยู่
จนบ่อยากเอาหลานพี่น้องมันเมื่อย
อืม
บ่ตีแหละมัน อยู่แล้วมันเมื่อยก็บ่
เมื่อย แต่มัน อยากหย่ำก๊อกๆแก๊กๆค่ะจักสิหย่ำหยังว่าจะซ้ามันบ่มีแนวหย่ำอยากหย่ำอยู่อยากกินไปอยู่กันแนวได้มันบ่ข้าวหั้นนะนาง
อืม
อยากหย่ำอยู่มันบ่มี แนวหย่ำ จักสิหย่ำหยังว่าจะซะ มันบ่มีแนวหย่ำแนวกินนี่นะ อันกล้วยบ่เหลืองบ่นะเอามาหนึ่งดีกว่า
ไม่ใช่
เขามีอันน่ะบอก หย่าเฮีย
สุกสุกไป
มันพอดีเหลืองเนี่ย บ่เอามาหนึ่งมึง
อยากบ่
อยากยำไปนี่นะ
คันอยากสิหนึ่งให้ <coughs> ไปเบิ่งให้ก่อน
ไปเบิ่งนี่ค่ะ กล้วยเขา
น้องอีเน่เบิ่งกล้วยเอากล้วยไปหนึ่งให้ยายเงิง นะเฮากินน้ำเอาต้นน้ำลูก นี่เด็ดเอาก็ได้ลูกละ เอาอีสบายดีป่ะลุงแล้วลูก
สบายดีปะลุง อันนี้ก็ดีเอาก็ได้
เด็ดเอาลูก นี่อ่ะ นี่ มากล้วยเพิ่นเลยเนาะ มาป้าถือให้มาป้าถือให้แน่ ไปหนึ่งกินเนาะ โอ้จะไปหนึ่งให้แม่เพิ่น เพิ่นยังหย่ำพอมีแห้งเพิ่นว่า กระเพาะมัน ขึ้น นี่พี่น้องบ่ยอมนอน หลังจากลงมาอัน นึ่งกล้วยให้ยายเงิงแล้ว มาหาหมาน้อยบ่ยอมนอน ดกดื่น มันจนค่ำแล้วก็บ่นอน อาบน้ำให้ก็อาบน้ำให้แล้วแล้ว เปลี่ยนมาจากมื้อละอูนี่ซะ บ่เคยบ่จัก เปลี่ยนมาจากมื้อ สอง จนสิกล้วยคือลูกสาวคำเนาะพี่น้อง บ่อยากนอน
บ่ไหวเลยพี่น้อง บ่เอาแล้วนะ
โยกเนาะ
ใส่จังซี่ พ่อมันได้อยากเฮียน อยากเฮียนให้ลูกแบบนี้ อ้าว กล้วยอันเห็ดตกเตกตกเตกมาใส่ตัวเอง
อ้าว มันก็แนวมันนั่นล่ะ กล้วยหมูนี่เขากล้วยแนวนี้
บ่ มีแต่กล้วยจังซี่ก็มันติดนั่นน่ะ แล้วเจ้าสิลำบากเลย
เออ แม่นเลยฮะ
เผื่อมันสินอน ป้าใส่อู่ไปได้ทั้งกล้วยนะ
กับป้าเลย
ผู้ถ่ายก็ออกกันนะพี่น้อง กัดแขวอยู่กวดกวน
อยากตีมัน
มันนอน
อยากตีให้มันนอนก่อนพี่น้อง อยากตี อยากตีหมาน้อย เพิ่นไปแดนมาพี่น้อง เจ๊สาย
ตายเลยเด้สุดท้าย
สลบเป็ด เฮาก็จนหัวยอง เฮาก็นอนตื่นพี่น้องเอ้ย ม่วนม่วน เฮาก็บ่เคยอัน แทบบ่ได้กินหยังเลยพี่น้อง กินแต่กาแฟ กินแต่น้ำเป๊ปซี่ ฮะ ฮะ กินแต่เป๊ปซี่
เออ เพิ่นได้เสียกินแต่
<laughs> บ่ได้กินน้ำหมู เครื่องดื่มนะ เป๊ปซี่แบบแม่งข้ามกินโลด นานๆ ทีม่วนฮะ แม่ว่าเฮาบ่ได้กินหั้นนะ กินแต่อันน้ำเป๊ปซี่กับเจ๊สายตุกหนึ่ง
กล้วยเนาะ คุณมันใช่ไหมหมอแล้วบ่
พากันเมาตุก ฮะ
กล้วยคุณ
กล้วยฉันบ่ ไปเบิ่งกล้วยก่อนซะ นี่เด้ กินกล้วยหนึ่งกล้วยนี่เด้ สุกแล้วพี่น้อง แม่พาพากระโปรง กินบ่
เออ ปงมันเย็นเหรอ ถ้าอยากก็ไปกินเหรอนะ บ่แม่นสิว่า
กล้วยนี่ มากินแม่หนึ่งกล้วย บ่อยากบ่ เอาพี่น้องจ้า มาฮอดนี้ก็สิลาแล้วพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง